สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยนะคะ เมื่อตะกี้เด็กๆก็ได้ฟังเพลงสระแอะและก็ฝึกอ่านคำสระแอะกันนะคะอ่าสระแอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยสระแอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็สระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น อ่าเมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปสระแอและก็ไม้ไต่คูนะคะ เพราะว่าเมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูเหมือนกับสระอะไรเอ่ยคะ เหมือนกับสระเอะเลยใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยนะคะอ้าวทีนี้เมื่อเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำที่แม่แดงจะให้เด็กๆได้คัดคำและก็ฝึกอ่านนะคะซึ่งมีคำอยู่นะคะ หลายคำเลยอ่ะเรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะกอแอะแกะ พอแอะแพะ นอแอะแนะ ตอแอะแตะ ทอแอะแทะ วอแอะแวะ รอแอะเระ ลอแอะและ มอแอะแมะงอแอะแงะ ซอแอะแซะ ชอแอะแฉะอ้าวต่อไปเป็นคำนะคะ อาแปะนะคะ ปอแอะแปะไม้ตีแปะอาแปะต่อไปค่ะ คอรอแอะแคระกอรอแอะนอแกรนแคระแกรนขอแอะงอแข็งรอแอะแองอแรงแข็งแรงนะคะ ให้เด็กๆคัดคำด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วฝึกอ่านนะคะนะคะ เด็กๆแล้วก็ส่งไม้แม่แดงนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ